กฐินนัง อนุโมทนา
จังหวัดร้อยเอ็ด พิธีทำบุญทอดกฐิน วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด ประจำปี 2567 วันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 เวลา 10 นาฬิกา นายพิชยาตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พิธีทำบุญทอดกฐิน วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด ประจำปี 2567 โดยได้รับความเมตตาจากพระเทพวชิรคุณาธาร เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระครูวาปีจันทคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วม เพื่อเป็นการทำบุญกุศลเป็นกองบุญกองใหญ่ และให้เป็นประเพณีของวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดต่อไปในอนาคต ซึ่งวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และสนองงานมหาวิทยาลัย ตามปรัชญาที่ว่า จัดการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ พัฒนาจิตใจและสังคม ในการสนองงานกิจการคณะสงฆ์และบริการสังคม สุภาพนพเก้า ทีมข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด รายงาน